ครับทุกท่านพวกผมชาญนะครับ วันนี้มาอัปเดตค่าเงินกันหน่อยนะครับ ไม่ได้อัปเดตค่าเงินมาตั้งแต่วันเสาร์ละที่ทำคลิป ขึ้นกระดานไปนะครับ วันนี้ <laughs> ช่วงเมื่อวานนะครับ ผม เขาเรียกว่าอะไรนะ เมื่อวานรัฐบาลประกาศ จะล็อกดาวน์อะไรพวกเนี้ยคุณรู้เปล่าว่าเมื่อวานนี้หุ้นร่วงนะครับ ร่วงระเนระนาวนะครับแต่เมื่อวานนี้คุณมาดูเงิน ค่าเงินนะครับ ค่าเงิน US นะครับวันนี้เหวี่ยงไป20เกือบ30สตางค์นะครับเนี่ย ยูโร ฟรังก์สวิสอะไรนี่ 50-60 สตางค์นะครับฟรังก์สวิสช่วงก่อนผมซื้อที่ 34.75 ถือว่าแรงแล้วนะ โอ้โหวันนี้ เมื่อวานผมก็เลยตัดสินใจขายไป34 จุดเท่าไหร่ 34.25 เมื่อวานวันนี้ 35.55 นะครับ โอ้โหราคามันดีดค่อนข้างที่จะแรงพอสมควรนะครับ ก็คือคุณจะสังเกตเมื่อไหร่ที่ระบบการเมืองอะไรที่มันมีความอ่อนไหวขึ้นมาเนี่ย ล็อกดาวน์อะไรพวกนี้ หุ้นก็จะถูกเทขาย อะไรหลายอย่างแล้วคนก็จะมองหาเงินสกุลหนึ่งที่ผมเคยแบ่งปันนักเรียนในคอร์สอ่ะคือ มันจะมีสกุลหนึ่งคือฟรังก์สวิสอ่ะ แล้วก็ยูโรอะไรพวกนี้แล้วผมก็ตอนนั้นก็ ก็กล้าเหมือนกันนะซื้อ 3475โอ้ถือว่ากล้ามากๆเลยซื้อวันนี้แต่ก็เห็นว่ามันน่าจะมีกำไรก็เลยจัดไปนะครับก็เห็นเลยว่า ก็ได้นะครับ ได้พอมาพอสมควรนะครับ ฉะนั้นผมฝากไว้นะครับช่วงนี้ค่าเงินแรงนะครับคุณต้องดู สัก 3-4 วันนะครับถ้าใครจะซื้อตัวไหนนะครับแล้วก็ผมมีข่าวมาแจ้งกับทุกท่านทราบนะครับ มีหลายคนมาถามผมนะครับเกี่ยวกับการหาเงินล้านหาเงินอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง บนโลกออนไลน์ วันนี้นะครับ ผมจะบอกคุณแล้วกันนะว่า ถ้าคุณอยากจะ หาเงินบนโลกออนไลน์นะครับ และก็ไม่อยากถูกหลอกและอยากมีรายได้นะครับ วันนี้ผมจะให้คุณเรียนขงเบ้ง คุณเรียนขงเบ้งเลยครับผมบอกเลยว่าคุณหาเงินน่ะ ไม่ยาก และคนที่จะมาหลอกคุณเนี่ย ก็กินคุณไม่ลงอ่ะเป็นเหมือนหมูเขี้ยวตันเลยครับ ที่วันนี้ใครจะไปเรียนแลกเปลี่ยน 6-7 หลักเนี่ย คุณระวัง คุณมาเรียนขงเบ้งกับผมครับ เปิดรับ10คนเองนะครับ ฟังให้ดีนะครับเปิดรับ10คนเนี่ย คุณรีบมาเรียนนะแล้ววันนี้ผมคิดราคาในช่วงที่คุณไม่ได้ออกไปไหนเนี่ย ช่วงโควิดเนี่ย ผมคิดให้คุณ 2,970 ฟังให้ดีนะครับ 2,970 รับแค่ 10 คนเองนะครับ 10 คนเองเนี่ยแล้วโปรที่ผมจะให้คุณคือผมมีคอร์สแลกเปลี่ยนให้ และมีคอร์ส YouTube สำหรับ Exim ให้ แล้วก็คอร์สของเบ้ง Director ให้คุณในราคาจากปกติมัน 20,000 กว่าบาท 2,970 นะครับ ให้แค่ 10 คนเอง ย้ำให้ดีนะครับ มันไม่มีบ่อยนะครับ ถ้าคุณไม่เรียนนี่ผมก็ไม่รู้ว่าไงนะแล้วผมบอกเลยว่ามันจะ save เงินคุณไปหลายแสนหลายล้านมากเลย คอร์สของเบ้งเนี่ย ผมใช้เวลาในการ เตรียม 8-9 เดือนนะครับ ในการที่มาสอนคอร์สเนี่ย แล้วบอกเลยว่าหลายคนไปทำเงินนี่ก็เยอะพอสมควรเพราะว่ามันเป็น จิตวิทยาขั้นสูงอะไรพวกเนี้ย ผมบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับตรงนี้10 คนเอง ถ้าใครสนใจรีบทักมาครับ ก่อนจะหมด โปรนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ทำบ่อยนะครับ นานๆมาทำครั้งครับ 2,970 มีคอร์สแลกเปลี่ยน คอร์ส YouTube Exim แล้วก็ของเบ้งให้คุณครับ รีบๆด่วนนะครับสำหรับนี้อัปเดตแค่นี้ครับ สวัสดีครับ